เอาละครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผม Mercy DDTank Mobile ครับ วันนี้เป็น part ที่สี่นะ อ่ะวันนี้จะพามา ปวดหัวปวดสมองแล้วก็เจ็บคอเปิดน้ำลายกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเกือบจะที่สุดในเกมเลยนะครับ เพราะพลังแม่งเยอะมาก อ่ะว่าด้วยเรื่องฝูงนะ อ่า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  ขอเปิดเพลงแป๊บลืม เปิดไว้เฉยนะครับ อ่ะ พูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยง ผมจะพามาดูสมุดภาพก่อนเลย เดี๋ยวจะมาบอกกันตั้งแต่ เอ่อเริ่มต้นเลยนะครับ ว่าควรจะ ยังไงก่อน อธิบายรายละเอียด อ่ะ คุณดูนะมันสัตว์มันก็จะเป็นหลายระดับนะครับ ตั้งแต่ขาวเขียว ฟ้า ม่วง แล้วก็ส้มนะครับ สัตว์ส้มอ่ะผมเรียกง่ายๆ อ่ะต่อไปผมจะสอนวิธีดู status นะครับ ก็คือสถานะของมัน อ่ะอย่างเช่นซูซาคุเนี่ย คุณดูว่า status ไหนมันจะโดดเด่นไปมากกว่ากันแบบเยอะเลยอะไรอย่างนี้ อ่ะซูเนี่ยจะเป็นโจมนะครับ เนี่ยเราลองสังเกตนะผมให้เทียบอย่างนี้นะว่าตัวที่พลังเยอะที่สุด อ่า ของสายโจมตีก็จะเป็น น่าจะมีแค่สองสามตัวมั้ง น่าจะเป็นเมดิโลนะครับ อ่ะคือพวกเนี้ย ผมจะถือว่ามันเป็นสายโจมตีนะ เพราะถือว่าพลังมันโจมตีมันเยอะที่สุด คือต้องเทียบเทียบค่าอื่นดูครับ อ่า แต่ตอนนี้ผมลองคลิกๆดูแล้ว ซูกับเมดิโลโจมเท่ากัน หกร้อยหนึ่ง หกร้อยหนึ่ง ผมถือว่าสองตัวเนี้ยเป็นสัตว์สายโจมตีแบบสุด คำว่าสุดเลยนะ เออ จะไม่ครึ่งครึ่งกลางๆนะ อ่า ส่วนความเร็วก็จะเป็นอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเซริวกับอ่าทันเดอร์เบิร์ดนะ เร็วสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเร็วที่สุดแล้ว ส่วนตัวอื่นก็ลองลองลงมานะครับ อันนี้ผมไม่บอกละเอียดมากนะ เพราะว่าต้องมาดูกันเอง ต้องมา ต้องมาหาทำความเข้าใจกันเองนะครับ ถ้าบอกเยอะ มันไม่ใช่ว่าผมบอกไม่ได้ มันบอกได้ครับ แต่ในอนาคตตัวใหม่จะเข้ามาอะไรเงี้ย ผมก็จะต้องทำคลิปใหม่ ซึ่งมันไม่ มันไม่โอเคนะ คุณต้องรู้เองนะครับผม เออ ดูแค่คลิกดูก็รู้ว่าตัวไหนมันเป็น status ไหน อ่ะ อย่างเช่นป้องกันเนี่ยหมูสองร้อยสอง แล้วก็ตัวไหนมีมากกว่าหมูไหม สโนว์ควีนก็ยังน้อยกว่า มังกรก็ยังน้อยกว่านะครับ อ่ะงั้นผมให้หมูก็คือที่หนึ่งตอนเนี้ยเรื่องป้องกันนะ อ่ะโอเคจบ อันนี้คือ status คร่าวๆนะครับ ส่วนเลือดกับความเร็วหรืออย่างอื่นก็ไปดูเอง อ่ะต่อไปพูดเรื่องไหนก่อนดี อ่ะเพื่อเรื่องผึกธาตุ อ่านี่สำคัญแบบ อ่า อี พี แต่ก่อนนี้ อี พี แล้วว่าสาม ตอนนี้เป็น อี พี สี่เนาะที่ผมธาตุ ที่ผมบอกไปครั้งที่แล้วว่ามันปลดถึงหกร้อย แต่นี่ผมยังไม่ได้บอก ถ้าคุณเล่นตอนแรกเนี่ย มันจะมี อยู่ห้าระดับนะครับ ซึ่งระดับหนึ่งอ่ะใช้เลเวลร้อยถึงจะปลดเห็นป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำนานเนี่ยคือสูงสุดแล้ว ปลดร้อยหนึ่งจะได้อะไร อ่ะ อันดับแรกก็จะได้ไอ้นี่ไปเลย พลังธาตุสองร้อยนะครับเนี่ย ตามที่มันบอกพลังวิหาร ต่อไปก็พิทักษ์ชีวิตสงคราม อันนี้เป็นป้องกัน สัตว์เลี้ยง แล้วก็โจมตี เลเวลสุดท้ายจะเป็นเวลานะครับ คือเพิ่มความเร็วอ่า คือคุณปลดจนถึงตำนานถึงจะได้ความเร็วว่างั้นธาตุก็จะตกประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ผมปลดมาว่า สิบห้า มันก็เลยเป็น สองห้าสามแปด อ่ะแต่ปลดมากกว่านี้จะได้โจมธาตุอ่ะนี่พลังอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมทุกๆร้อยขั้นคุณจะได้ Bonus ป้องกันเลือดโจมตีความเร็ว อ่ะจบเรื่อง ธาตุเพราะมันไม่มีอะไร มันไม่เกี่ยวว่าเราจะหมุนเป็นธาตุอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันมันเหมือนกันหมดนะครับ เออ มันมันนับรวมกัน สิ่งที่ต้องมีคือแร่กับตังค์เท่านั้นครับสิบล้านก็ไม่พอที่บอกไปแล้ว <laughs> อ่ะต่อไปเป็นเรื่องฝูง อ่าพูดถึงฝูงตรงนี้แหละที่จะต้องอธิบายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือสัตว์เลี้ยงที่คุณมีทุกตัวเนี่ยจำไว้คุณต้องมีอ่าอย่างละหนึ่งตัว ถ้าคุณได้ซ้ำให้คุณเอามาอัปเกรด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงอัปเกรดก่อนแล้วกัน ลืมบอกไป ก็คือฝึกฝนนะครับเนี่ย เอาเอาตัวมันเองมาอัปเกรดตัวมันเองนะครับ เพื่อจะได้เป็น skill เป็นขั้น skill ขึ้นมาเนี่ยของผมยังไม่ max เลยไหม max แค่ skill ติดตัวกระดอง ซึ่งเกนบุมันสำคัญสุดนะครับ แต่ตัวอื่นนี่ก็ต้องดูดูกันไป อ่าพอ ก็อันนี้ก็ใช้ slime up ปกติ ส่วน skill ถ้าเป็นสัตว์ส้มเนี่ย คุณต้องใช้ตัวที่มันเป็นตัวสีแดงๆครับ มันขายอยู่ในร้าน สองพันแปดร้อย tix นะ เออ ซื้อตัวนั้นมาอัพ skill ดีกว่าหมุนเอาตัวมันเองมาอัพนะ มันจะประหยัดกว่าเยอะ คุณแค่หามาตัวหนึ่งอ่ะ หาตัวหลักมันมา เออ แล้วก็ตัวอัพ skill มาอัพ นี่คือผมแนะนำไม่เฉยนะ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ คนทำก็จะเก่งหน่อย ก็คือต้องมีตังค์หน่อยว่างั้นเอง อ่ะ ต่อไปมาเริ่มปลุกพลัง ปลุกพลังเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องทำนะครับ แล้วต้องทำให้ถูกสายด้วย อ่า อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อน ตัวสีส้มเนี่ยมันจะมันจะตันที่สิบหกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเมโลเห็นไหมนี่ผมปลดไปสิบสองแล้ว ถ้าตัวสีม่วงมันจะตันแค่สิบสองนะครับ แล้ว อ่า แล้ววิธีปลุกปลุกยังไง คุณก็แค่หาสัตว์อะ สัตว์กากๆอะผมแนะนำเลย เนี่ยพวกเนี้ย ปลุกได้หมดนะครับ แต่อย่าเอาตัวที่คุณเป็นตัวหลักที่ไปลงในฝูงเนี่ยมาอย่ามาเป็นตัวปลุกนะ อันนั้นพลาดชิบหายเลยนะ เออ กดล็อกไว้เลยครับ อย่า อย่าพลาดแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นพัง แล้วผมจะอธิบายอย่างนี้ อ่า สมมุติคุณดูสัตว์เห็นไหม สัตว์ที่มันเป็นระดับกากๆกับสีขาวเนี่ย มันจะปลุกแล้วอ่ะ มันจะได้พลังน้อยนะครับ ซึ่งผม ผมไม่ขอปลุกให้ดูนะ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ ผม อันนี้ผมก็จะเก็บไว้ทำตัวผมเหมือนกัน เนี่ยผมว่าผมจะทำหมู แต่ผมยังกดไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ ผมยังไม่ทำตอนนี้ คือถ้าจะทำเนี่ยต้องพร้อมใส่แล้วมีผลทันที ถ้าทำแล้วยังไม่พร้อมใส่อย่าทำเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเกิดคุณจะเปลี่ยนแผนกลางคันเนี่ยเดี๋ยวพลาดนะครับ เออ เพราะมันเสียตังค์เสียของ กว่าจะได้สัตว์ตัวหนึ่งมาเนี่ยมันได้ยาก status อ่าจะได้ตามระดับของสัตว์ เช่นสีขาวจะได้น้อยสุดเวลาคุณปลุกอะนะ แล้วก็เป็นเขียว เป็นฟ้า เป็นม่วง เป็นส้ม แต่คงไม่มีใครเอาส้มมาปลุกหรอกนะครับ เออ นี้ พูดให้ขำไม่เฉยนะ ส่วนมากก็นิยมสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ ถ้าคุณจะเอามาปลุกผมแนะนำเป็นเอ่อ ถ้าคุณจะซื้อเป็นเศษไข่มาปลุกอะนะผมแนะนำเป็นไอ้นี่นะครับ Devil Worm คุ้มที่สุดแล้วเพราะมันใช้แค่สามสิบ สามสิบเศษเพื่อเป็นหนึ่งตัวนะครับเนี่ย เออแต่ถ้าคุณยังไม่มีก็เอาซื้อตัวมาใช้ก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าแล้วผมก็แนะนำ Devil Worm นะครับเนี่ย เห็นว่า Devil Worm น่ะมันเป็นสัตว์สีระดับสีฟ้าเออแต่มันมันถือว่ามันเป็นเกรด A หรือ B วะผมจำไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าผิดอัน เออ A A A เออเห็นไหมเนี่ยมันมีบอก A สัตว์ระดับ A นะครับที่ปลุกแล้วได้จะได้ status สูงที่สุดสำหรับ ที่สามารถหาได้ฟรีนะไม่นับไม่นับตัวส้มนะไม่นับตัวตัวส้มกับม่วงนะเออคือนิยมปลุกเลยจะเอาสีฟ้ากับสีม่วงจำไว้สองสี สีฟ้ากับสีม่วงเป็น A A หรือ B ก็ได้ ถามว่าทำไมต้องเอา A หรือ B เพราะว่าพวกนี้มันหาง่ายถ้าเป็นพวก S สีม่วงเนี่ยมันจะปลุกได้ status เยอะครับคือมีโอกาสปลุกได้ถึงสูงสุดต่อหนึ่งครั้งเลย max แต่ว่าเราหามันสัตว์มันยาก ผมก็เลย ขอแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าคุณจะปลุกพลังอ่ะเออเอาเอา A B ขึ้นไปสีฟ้าขึ้นไป ถึงมันจะได้ status ไม่เต็มมันแต่มันก็อยู่สักประมาณ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ยกเว้นสัตว์ที่คุณเล่นเป็นตัวหลักที่ผมจะให้แนะนำให้คุณใช้เป็นระดับ A หรือ S ปลุกเท่านั้นเพราะว่า ยิ่งเราปลุกได้ status เยอะเนี่ยเราสามารถปลุกใช้จำนวนการปลุกได้น้อยลงคุณเข้าใจไหมปลุกน้อยลงคุณจะสามารถไปไปเพิ่ม status ที่สองได้อีกเช่นเกนบุผมเนี่ย ความเร็วมัน max แต่มันหมดไปกี่สิบตัวผมก็จำไม่ได้นะ อย่างเมดิโลเนี่ย ผมจะเทียบอย่างนี้นะเมดิโลผมเนี่ยสองหนึ่งห้าไม่โจมตีอ่ะแต่แล้วมันโจมเท่าซู อ่ะซูมันตันสองหกสี่อ่ะผมก็มาเทียบเลยครับว่าเนี่ย ผมน่าจะกดอีกประมาณตัวสองตัวก็น่าจะตันละ เออเผลอๆอาจอาจจะกดแค่ตัวเดียวก็ได้แต่ว่าคุณต้องหาสัตว์ที่เป็นม่วงระดับ S สูงๆมาเพื่อปลด status มันซึ่งมันก็ไม่แน่เพราะว่าตรงนี้มันสุ่มนะครับมันอาจจะได้โจมตีเรื่องความเร็วป้องกันก็ได้อ่าผมถึงบอกมันเปลืองมันเสีย ฉะนั้นถ้าใครแบบต้องการรีบๆก็เอาตัวกากๆมาปลุกก็ได้ แต่ถ้าคุณปลุกไปแล้วอย่าลืมว่ากว่าคุณจะทำตันเนี่ย มันใช้เวลานานถ้ารีใหม่อีกต้องรีทั้งหมดก็คือปลุกมาเท่าไหร่ก็ต้องรีทั้งหมดเลยเหลือศูนย์เลย ผมเลยแนะนำว่าใช้ตัวสัตว์ที่มันระดับสูงๆปลุกไปเลยทีเดียวเฉพาะตัวที่คุณเอามาเล่นเท่านั้นนะครับอ่าฟัง ตัวที่เอามาเล่นเท่านั้นอ่า คือตัวที่อยู่ตรงกลางฝูงเนี่ยตัวเล่นส่วนตัวที่อยู่ในฝูงเนี่ยอนุญาตให้ทำอ่าแค่ status เดียวได้แล้วก็ ไม่ไม่ต้องทำ status สองแล้วก็ไม่ต้องเอามาเล่นเออว่างั้นเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวกากๆปลุกไปเลยนะครับ อ่าตัวกากๆเนี่ยพวกระดับสีขาวสีเขียวเงี้ยปลุกไปเลยเพราะมันไม่เปลืองอ่าต่อไปจบ เป็นชำระธาตุเหมือนกันตัวไหนที่คุณเอามาเล่น ทำ max ทุกอย่างนะครับตรงนี้แหละพลังเยอะชิบหายแล้วต้านธาตุเนี่ยอึดบอกเลยถ้าใครทำอ่ะผมก็เพิ่งมาทำทีหลังเองเพิ่งจะทำเร็วๆนี้สังอ่าดูได้เลยตัวอื่นผมทำไม่ไม่ max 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 แค่ธาตุเดียวถามว่าทำไมถึงทำ max ธาตุเดียวอ่ะ เดี๋ยวบอกอ่ะเดี๋ยวบอกอันนี้ก่อนชำระถ้าคุณจะเอาธาตุ แบบคุ้มเอาธาตุคุ้มกดทีละหนึ่งนะครับอ่าทีละพันทีละสอง ถ้าคุณจะเอา ประหยัดตังค์กดทีละสิบ แต่ถ้าใครแบบไม่อยากช้าก็ทีละสิบไปแหละผมก็ทีละสิบงั้นขี้เกียจกดนะครับเพราะมันจะได้เยอะแต่ถ้าพลาดก็คือสมมติเราผมต้องการธาตุดินเนี่ยแต่มันไม่ได้ธาตุอื่นเนี่ยมันก็จะเจ็บหนักเออเข้าใจไหมเออแต่ถ้ากดทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ยมันก็จะเบาหน่อยแต่มันมันใช้ตังค์ไม่คุ้มเห็นไหมกดสิบครั้งเนี่ยมันแค่แปดแปดก็คือประหยัดไปตั้งพันกว่าบาทนะครับพันกว่าโก อ่าจบนะเรื่องการฝึกฝนสัตว์เลี้ยงต่อไปเป็นเรื่องจัดฝูงอ่าอธิบายต่อ แหมคอแห้งชิบหายอยากกินน้ำไม่ได้ตักมาไว้นะครับ อ่ะ ผมพูดอย่างนี้ก่อน อย่างที่ผมบอกตอนดูสมุดคุณดูเลยว่าสัตว์ตัวไหนที่เป็นสายไหนเช่นเมดิโลกับซูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นสายโจมตีอ่าสี่ตัวเนี้ยเป็นสายโจมตีนะครับ แต่ว่าเตโชยกเว้นเตโช ตัวเดียวที่จะเป็นสายเอ่อสามารถสลับไปความเร็วได้โจมก็ได้มันอยู่ที่คุณปลุกพลังจำไว้นะ ตัวที่เป็นสายโจมตีให้คุณปลุกโจมตีอย่างเดียวห้ามปลุก status อื่นเพราะมันไม่มีผลนะครับเห็นไหม โจมตีมันสองร้อยแปดสิบแปดบวกห้าร้อยห้าสิบแปดสมมติผมไม่ใส่ป้องกันเนี่ยไปแทนที่อ่ะเห็นไหมเหลือยี่สิบแปด ไอ้เหี้ยเพราะมันไม่มีผลไงมึงไม่ได้ทำป้องกันมาไม่ต้องไปทำนะครับโง่นะใครบอกเลยใครทำเนี่ยพลาดชิบหายตัวผมเองก็พลาดนะครับไม่ใช่ไม่พลาดเพราะว่าผมให้ไอดีคนอื่นไปเล่นด้วยไม่ได้เล่นเองตลอด ตอนที่เลิกไปนะ ผมยังต้องมาแก้ใหม่แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่แก้นะเพราะว่ามันทำยากกว่าจะเก็บสัตว์ได้กว่าจะปลูกเสร็จเผลอๆหมดยี่สิบตัวเออผมรอผมเลยรอแพทใหม่ดีกว่า อันนี้สำหรับคนเก่านะ คนที่เป็นคนเล่นใหม่คุณขาดอะไรคุณทำไปเลยคุณไม่ต้องรีบแต่ผมแนะนำให้ทำสัตว์ให้เป็นส้มก่อนสัตว์สีม่วงไม่ต้องรีบนะครับอ่าจำไว้สัตว์ทำสัตว์สีส้มก่อน เพราะว่าสัตว์สีส้มเนี่ยมันให้ค่าพลังเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเห็นไหม ถ้าช่องใหญ่เนี่ยมันจะได้คูณสองคือหกสิบสีส้มนะอ่าพอเป็นช่องเล็กเหลือสามสิบเห็นไหมถ้าเป็นสีม่วงมันได้ยี่สิบห้าผมเลยบอกว่าทำสัตว์สีส้มก่อนปลูกสัตว์สีส้มก่อน สัตว์สีม่วงไว้ทีหลังจบ อ่ะต่อไปมาดู เรื่องดาวดาวฝูง คุณก็อ่านตามเงื่อนไขมันนะครับมันก็แปลตรงตัวง่ายๆนะไม่จะไม่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยอ่ะ โจมอ่าโจมตีดาวแรกก็คือเลเวลรวมหนึ่งร้อยหกสิบก็หมายความว่าเลเวลของสัตว์สี่ตัวเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าหารสี่คุณก็ไปหารเอาตกประมาณตัวละประมาณเท่าไหร่สี่สิบกว่าๆอ่ะผมขี้เกียจคิดนะ อ่ะต่อไปสัตว์ในกลุ่มเพิ่มโจมตีถึงสองร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยของผมซูตัวเดียวแม่งก็ถึงแล้วเพราะแม่งสองร้อยแปดสิบแปดบวกหนึ่งร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยกว่าแล้ว อ่าแต่ในถ้าใครยังปลูกไม่ได้คุณก็เอาสี่ตัวเนี่ยมาบวกกันทั้งเลขหน้าเลขหลังนะครับมาบวกกัน มันมันง่ายนะสมัยนี้มันทำง่ายถ้าคุณเป็นคนเล่นใหม่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองดาวที่ยากที่สุดคือ skill นี่แหละยากแต่ผมจะได้แล้วนะก็คือ skill รวมมันยี่สิบสี่คุณก็ อันนี้มันมันต้องคนมีตังค์นิดนึงนะครับผมผมจะบอกแต่ที่ผมทำได้เพราะซูผมตันเล่นมานานใช้ตัวแดมอัพด้วยได้จากอ่า guild war ด้วย guild war ทีนึงก็ได้ยี่สิบห้าเศษคุณก็เอาสอง สองรอบอ่ะมันก็ได้หนึ่ง skill ใช่ไหมคุณก็เอามาอัพได้หนึ่งตัวมันเองเอามาอัพเป็น skill skill max ก็เท่ากับสิบ อย่างคุณก็ไปบวกกับเมดิโลดิเมดิโลผมมีอะไรเมดิโลมีสองเห็นไหม เออ ตัวเตโชมีหกอ่ะ เตโชนี่อีกห้าก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็นยี่สิบสามมันก็ขาดหนึ่งผมก็ต้องหามาอีกอ่ะแต่ไม่เป็นไรอันนี้บอกเฉย ต่อไปเป็นต้านทานธาตุไฟ อ่ะทั้งหมดในกลุ่มธาตุไฟสี่เก้าห้าอ่ะของผมมันเกินอยู่แล้วก็คือได้ดาวได้ดาวก็คือครบแล้วคือทำเกินก็ได้นะครับทำเกินนี่คุณได้พลังเพิ่มนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า ไอ ไอชำระธาตุอ่ะมันเปลืองคุณต้องไปใช้กับที่อื่นด้วยไม่จำเป็นต้องไปลงธาตุเดียวนะเออทำแค่พอดีพอนะครับยกเว้นคุณเหลือถ้าเหลือแล้วค่อยมาทำให้สุดเนี่ยผมยังทำไม่สุดสักตัวเลยนะบอกเลย อย่างเมดิโลเนี่ยถ้าถ้าทำได้เป็นร้อยครับยังไม่ถึงเห็นไหมได้หกสิบหกเอง อ่ะต่อไป อันอันนี้ดาวที่ห้าอันนี้มันจะแตกต่างกับเพื่อนหน่อยดาวที่ห้านี่คือตรงนี้ สัตว์เลี้ยงหมดในกลุ่มเพิ่ม ค่าโจมตีถึงสามร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ามันมันแปลผิดนะครับจริงๆอ่ะมันคือตรงนี้มันคืออุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคือตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวผมจะขอพูดเข้าเรื่องตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าดาวมันมีแค่นั้นมันหมดแล้วมันไม่มีอะไรหรอก อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ให้คุณทำ สีม่วง ก็คือเซตเนี่ยเซตที่ผมให้ดูเลยเนี่ยเห็นว่าของผมจะเป็นขั้นสามดาบสามหมวกสามแล้วก็สร้อยสามจำไว้นะสีม่วงในอนาคตอาจจะมีสีส้มนะครับซึ่งเรายังไม่พูดถึงเพราะว่าเอาแพทปัจจุบันก่อนไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ มีแค่เกาะอันเดียวที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน จริงๆผมทำได้แล้วแหละผมมีแต่ว่าผมยังไม่ทำเพราะว่า อ่าเดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่าง เพราะว่าเวลาคุณเปิดได้มาเนี่ยมันจะสุ่มตรงนี้นะครับว่าจะเป็นทักษะหรืออ่า หรืออะไรวะ หรือธาตุอ่าทักษะหรือป้องกันหรือโจมตีธาตุอะไรอย่างนี้ แต่ผมต้องการให้คุณหมุนหมุนใหม่เขาเรียกว่ารีรี status นะครับตรงนี้เข้าไปอัปเกรดแล้วกด แปลงเนี่ยกดล้างคุณสมบัติให้มันเป็นทักษะทั้งสองอัน เพื่อที่เราจะแปลงทักษะเอาเป็นทักษะที่เราต้องการเห็นป่ะแล้วทำให้มันได้ระดับ S อะตรงนี้ถ้าใครยังไม่ทำทำนะครับเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากเพราะคุณอย่าลืมว่าแปดชิ้นน่ะเอ้ยสี่ชิ้นน่ะชิ้นละสองมันตกแปดอะถ้าคุณกดได้สองเปอร์หมดอะ จริงๆไม่ต้องสองเปอร์เอาเอาแค่ S อะ แต่อันนี้บางอันผมก็ยังไม่ต้องการนะครับ อ่าของผมได้บล็อกเนี่ยใจผมไม่อยากได้บล็อกนะแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนเพราะตอนนี้ตังค์มันเปลือง อ่า อ่าพูดเลย พูดอันนี้ต่ออัปเกรดก็ไม่ยากนะครับลงดันคุณก็เอาของมาอัพเอาคอนมาอัพ อันนี้ไม่มีอะไรยากก็อัพไปเรื่อยๆเก็บลงดันไปเรื่อยมีให้ฟรีรายวันไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็คือลงดันเหมือนกัน อันนี้คือปลดเลเวลนะครับคุณต้องตันก่อนคุณถึงจะปลดได้ อ่าอย่างหมวกผมเนี่ยผมก็รอปลดเหมือนกันผมยังไม่ตันเนี่ยป่ะ เก้าสิบมันใช้หกอันน่ะกับตังสองหมื่น ผมผมรอผมขาดอันเดียวพรุ่งนี้ผมน่าจะได้แล้ว ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับคุณสามารถล็อกได้นะ อ่าล็อกถ้าถ้าล็อกคุณสมบัติอ่ะมันจะใช้พันสองแต่ถ้าคุณไม่ล็อกอ่ะมันมันก็จะเสียสี่ร้อยซึ่งผมไม่ล็อกนะผมว่าแม่งเปลืองคุณกดสี่ร้อยไปเลยคุณลุ้นกว่าเออถ้ามันได้สองอันครั้งแรกคุณก็เสียแค่สี่ร้อย ถ้าคุณกดล็อกหรือยังไม่ได้ยังไงแม่งก็เสียหมดหลายพันอ่ะเออผมบอกเลยว่าผมหมดเกือบหมื่นนะครับทำแค่สี่ชิ้นน่ะ อืมว่าจะทำชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะอ่ะอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าคุณต้องทำทุกตัวอ่ะคุณอย่าลืม ไอ้ไอ้ที่ผมใส่สีช่องแบบระดับสีม่วงระดับสามเนี่ยระดับม่วงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวหลักคือตัวหลักเนี่ยมันจะเห็นผลทันทีอย่างเช่นโจมตี ทะลุอะไรเงี้ยที่ได้มาเนี่ยมันจะให้ผลเลยแต่ฟังให้ดีนะแต่ตัวที่อยู่ในฝูงที่คุณไม่ได้เอามาเล่นมันจะไม่แสดงผลนะครับอย่างเช่นซู ก็คือถ้าผมทำโจมตีมันก็จะเข้ามาในฝูงในดาวนี้นะครับ คุณต้องทำให้ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบแปดอ่ะคุณก็ลองมาบวกดูดิ ผมก็แนะนำแค่อ่าจะเป็นม่วงก็ได้แต่จะเป็นสี ฟ้าก็ได้แต่คุณต้องอัพอัพอัพยังไงก็ได้ให้มันได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดอ่ะ มันก็เยอะครับคุณก็ลองดูเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นปะ ของผมเวลเจ็ดห้าแปดสิบอ่าสร้อยด้วย สร้อยเนี่ยจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้ผมแนะนำให้ใส่ไว้เฉยเพราะว่าสร้อยสร้อยแค่บวกหนึ่งอ่ะมันก็เพิ่มโจมตีมาสี่แล้วครับเห็นปะแล้วเวลาอัพมันไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวผมลองกดอัพให้ดู ถ้าคุณจะอัพผมก็แนะนำแค่สีม่วงหรือสีฟ้าขึ้นไปอ่ะผมลองกด max เลยนะเห็นไหมผมกด max เนี่ยผมต้องใช้ สี่สิบค้อนเงินเลยนะแล้วเลเวลห้าห้ามันได้แค่โจมแค่สิบสองเองมันไม่คุ้มเว้ยถ้าคุณจะทำคุณไปทำดาบอย่างเดียวนะครับอืมจี้อ่ะใส่ไว้เฉยยกเว้นมันขาด ขาดแบบหน่อยๆขาดหน่อยๆจริงเออถึงจะทำซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ เพราะมันคุ้มอยู่นะได้โจมมาตั้งสองร้อยสามสิบแปดถือว่าคุ้มมากนะครับ เออแต่แต่ไม่ต้องถึงขนาดอาวุธม่วงนะฟ้าก็ได้แต่นี่ผมมีอยู่แล้วเขาทำมา อืมอ่ะต่อไปจบจบเรื่องฝูงโจมตี อย่างอื่นก็คล้ายกันครับเหมือนกันอ่าอันนี้สัตว์มีระดับ legend ก็คือสัตว์สีส้มหนึ่งตัวค่าความเร็วก็เหมือนกันครับคุณก็ทำความเร็วไปเรื่อยๆ อันนี้ skill เนี่ยอันนี้เป็นดาวที่ยากที่สุดแล้วนะสำหรับผม ดาวความเร็วน่าจะเป็น คือสองดาวสองดาวที่สามของกลุ่มโจมตีความเร็วเนี่ยแม่งทำยากเพราะ skill แม่งยากจริงบอกเลย เพราะคุณต้องมีตัวส้มตัวหนึ่งอ่ะสิบเออที่เหลือจะต้องห้าก็ได้ ห้าสิบสิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยแม่งแม่งทำยาก อันนี้ก็ต้านธาตุครับเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเจาะเกาะ ก็สัตว์เลี้ยงเจาะเกาะก็เป็นของธาตุความเร็วก็สร้อยก็คือต้องทำสร้อยนะครับแค่นั้นเอง อ่าถ้าเป็นสัตว์สายป้องกันใช่ไหมคุณก็ทำเสื้อ เพราะเสื้อมันบวกป้องกันอย่างอื่นมันไม่ได้บวกสายเลือดคุณก็ทำหมวกแค่นั้นเองครับ แต่ว่าสายเลือดเนี่ยดีอย่างมันใช้มันใช้เสื้อช่วยได้อ่ะอย่างผมผมไปใช้เสื้อช่วยป่ะ ไม่ต้องบวกเยอะเพราะเสื้อมันให้เลือดมาเยอะอยู่แล้ว ก็จบครับเนี่ยง่ายมาก มันแค่ บางคนแค่อ่านไม่เข้าใจเฉยพูดตรงๆมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ง่ายในวิวรวม skill สิบหก สิบหกก็ไม่ยาก อันนี้ป้องกันถึง อันนี้ต้านดินอ่าอันนี้ป้องกันก็ป้องกันก็อย่างว่าทำชุดนะครับอันนี้ก็ทำหมวกอย่างที่ผมบอกมันไม่มีเลยเลยคุณมันก็ตรงตรงตัวอยู่แล้วครับคำแปล เพียงแต่ว่า อ่าอันนี้ตัวไหนที่คุณบวก status เยอะให้คุณใส่ตัวนั้นอ่ะอย่างดูดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ อย่างเบียโกะเนี่ยเลือดเยอะสุดผมเลยมาใส่ ใส่ช่องใหญ่ครับเออเพราะมันคุ้มที่สุดซูก็โจมเร็วก็เซริว อ่ะมังกรเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นหมูนะ มังกรกับนี่ผมก็จะเปลี่ยนสองตัวเนี้ย มาส่องผมที่หลังได้อันนี้ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นคิดมัดนะครับตัวฟันน้ำนม เพราะว่า จริงๆตัว คิดมัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นสายป้องกันหรอกมันเป็นสายสมดุลนะแต่ผมมีไง ทีนี้ถามว่าสัตว์สายสมดุลเนี่ยอันนี้บอกเป็นเคล็ดลับเสริมนะ สัตว์สายสมดุลเนี่ยมันคือมันใส่ได้ทุกช่องครับเพราะมันสมดุลกันหมด status จะไม่เวอร์ไปทางใดทางหนึ่งแต่ก็จะไม่สุด นั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาตัวอื่นที่ทำสุดกว่านี้มาใส่แทนได้แต่ขณะนี้ผมไม่มีเออผมพูดตรงๆผมไม่มีผมก็เอาตัวนี้มาแทน นะครับป้องกันมาร้อยยี่สิบสองอ่ะฟันน้ำนมของผมมันแค่เจ็ดสองเองคือไม่ได้ป้องกันกว่าเดิมเยอะครับแค่นั้นเองแล้วมันแทนกันได้แค่นั้นเอง ถ้ามันแทนกันมันมันไม่ได้ยา เออขาด skill อย่างเดียวดาวหายดาวหนึ่งขาดธาตุคือห้ามขาดเลยถ้าคุณแทนคุณต้องเท่าเดิมหมดแล้วแล้วมันถึงจะเป็นการบวกนะครับเพราะว่าฐานป้องกันมันเยอะกว่ากันเห็นปะป้องกันหกสิบ คุณอย่าลืมว่าในสมุดภาพอ่ะมันวิวตัน max ร้อยหกสิบนะแต่เวลาคุณทำอ่ะคุณทำแค่หกสิบพอ เออทำแค่หกสิบมันก็ได้แล้วครับไอ้ร้อยหกสิบเนี่ยทำแค่ตัวเฉพาะตัวที่คุณเอาไปเล่นกับตัวใหญ่ในฝูงก็พอ เนี่ยผมผมยังทำได้แค่ตัวเดียวเองเห็นปะตัวอื่นผมก็ ซูกับเซริวผมยังทำได้ร้อยเดียวไปกดเก้าสิบหกสิบเจ็ดห้าไอ้ที่แม่งมันทำยากจริงเนี่ยเพราะว่านอกจากกับตังแล้ว อ่าสแลมเนี่ยเก็บยากชิบหายเออ วันหนึ่งได้กี่ตัวเองนะ ต่อไปก็เป็นอะไรอ่ะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ย่อยอุปกรณ์อันนี้ก็ใช้พวกนี้ย่อยนะครับสามารถย่อยสีเขียวไปไปหลอมเป็นสีฟ้าได้นะในในในหน้าคราฟนะ เป็นหีบเดี๋ยวนะดูก่อน เออไม่ใช่หีบนะเป็นกล่องนี่กล่องบอลนะกล่องเอ้ยกล่องเหล็กดิไม่ใช่กล่องบอลเออกล่องเหล็กจะได้สีฟ้า สีฟ้าหรือม่วงเลยแหละอาจจะมีโอกาสได้ม่วงผมก็ไม่มั่นใจนะ อย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่นนะครับอันนี้ไม่ไม่พูดถึงนะ วันนี้เราคลิปมาแค่พูดถึงแค่เลี้ยงโอ้แค่นี้ก็กี่นาทีแล้วจะคอคอเริ่มแห้งแล้วอ่าส่วนฟักไข่อันนี้ก็ประจำวัน วันละครั้งนะครับคุณก็กดเอาตั้งปลุกก็ได้ผมไม่เคยตั้งปลุกตรงเวลาทีแม่งจะเลื่อนไปเรื่อยเราจะเสียเปรียบนะใครที่ตั้งปลุกจะได้เปรียบพูดเร็วไหม <laughs> อ่าแล้วตานี้คือลงดันประจำวันนะครับลงดันผมเรียกดันนรกแล้วไอ้เล่นหลายคนน่ะเพราะว่ามันเป็นดันเดียวที่มีระดับนรกนะครับผมเลยเรียกดันนรก คุณก็เอามาแลกได้ ไอ้ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าเราฟักสิบครั้งจะมีโอกาสได้ อ่าสีม่วงหนึ่งตัวแบบชัวร์ๆก็คือเหมือนเกมสุ่มกาชาทั่วไปนะครับปกติ เออไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ยผมว่ามันหมดแล้วนะในฝูงอ่ะ ปัญหาอย่างเดียวเลยที่หลักๆที่คนสงสัยเออ status สายไหนก็อย่างที่ผมบอกอ่ะต้องดูเอาครับ อันไหนที่มัน status โดดกว่ากัน ก็ตัวนั้นแหละ แต่สมมติอ่าถ้ามันใกล้เคียง อ่าอย่างเช่นฮูกกับเมดิโลเนี่ยเห็นว่ามันห้าร้อยกับหกร้อยอย่างเงี้ยผมยังถือว่าใกล้เคียงนะ ทีนี้ถ้ามันใกล้เคียงคุณก็ไปดูตัวอื่นว่า แล้วถ้าเราไม่เอาโจมตีเราจะไปลงกับอันไหนได้บ้าง ก็ดูเมดิโลเมดิโลยังเร็วน้อยกว่าแต่ก็เลือดเยอะกว่า แต่ป้องกันฮูกก็เยอะกว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำผู้ไปทางโจมตีนะเออ อ่าอย่างตัวเนี้ย อ่าพูดปรึกษา ความเร็วครับอ่าดูเนี่ยดูแค่ดูมองปุ๊บรู้เลยสองร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยแม่งเร็วกว่าบิดอีกนะเพราะมันเพราะมันเป็นรองเซริวนะครับมันรองเซริวกับทันเดอร์เบิร์ดเนี่ยวิธีเทียบเทียบเงี้ยแต่สายป้องกันจริงๆแล้วมันเป็นทันเดอร์เบิร์ดนะป้องกันทันเดอร์เบิร์ดแม่งที่หนึ่งเลยอ่ะ แต่ทันเดอร์เบิร์ด เกมเนี่ยแรกๆมันมีแจกเออมันไม่ได้มีแจกหรอก มันมีให้หมุนสำหรับคนที่เวลไม่เกินสี่ห้าในแพ็คสมัยก่อนนะยังไม่หกสิบอ่ะพอหกสิบมันจะเปลี่ยนแต่สมัยนี้แม่งหายเลยเกมเหมือนแม่งเอาออกจากเกมไปเลย แล้วผมมองว่า skill อ่ะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนนะ skill ดีมากเลยนะ มาอ่านเองแล้วกันนะผมขี้เกียจอ่าน ผมอยากมี Thunderbird ใครมี Thunderbird ถือว่าโกงเลยนะครับตอนเนี้ยเอาไปลงฝูงได้เออแต่ผมก็ยังขาดหลายตัวเหมือนกันแต่ในอนาคตยังไงเราก็ไม่ใช้กันอยู่แล้วพวกเนี้ยยังไงเราก็ต้องใช้ตัวดีกว่านี้แต่เราก็ทำไปก่อน เพราะมันยังเอาไปลงฝูงได้นะครับ เออ ก็น่าจะหมดแล้วนะ คงไม่มีใคร ข้องใจอะไรเนาะเพราะว่าผมผมก็คิดว่าผมก็อธิบายละเอียดแล้วอะ อืมตรงนี้ก็เป็นหน้าสวมใส่ครับคงไม่มีอะไรอันนี้ไม่ยาก น่าจะเข้าใจกันหมด โอเค งั้นผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครมีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้หรือใครจะทำอ่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกได้ครับ request มา เพราะว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญก็ทำหมดแล้วนะยังนึกไม่ออกนะว่าจะทำคลิปอะไรต่อไปดี หลักๆก็ มันเล่นประจำวันมันก็มีแล้วเพราะเกมนี้มันมันมันไม่ได้กว้างครับมันแคบเออ โอเคผมขอลงเพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณที่ติดตามดูกันต่อไปมีอะไรก็บอกคุยกันได้นะครับขอบคุณครับโอเคไว้เจอกัน บาย